เฮ้ย
ดอกงามเลยครับ
งามเด้อจ้ะพุ่นน่ะ นี่มันเห็ดไข่เด้อจ้ะเห็ดบ่าล่างกับสนองเด้อจ้ะ พี่น้อง
อีกจุ่มนึงครับ
เห็ดไข่จุ่มงามเลยจ้ะ เอ๊ะ โอ้
โอ
ย้ไข่ขาวดอกนี่
ย มันมีโผล่สิครับคุณนะโอ้ นี่ครับ
งาม เดี๋ยวเขาก็มานอนไต่หลายเนาะ
เมนครับ
ช่วงเช้าก็เลาะหลายจ้ะ เหลืองเด้อจ้ะปกติมันออกเป็นหมู่เนาะบ่าวเนาะ
เมนครับ
โอ้แกงหวานแห้งเด้อจ้ะนี่ เพิ่งหวานเพิ่งอะไรเนาะ
เมนครับ
โอ้งามคักพุ่นน่ะ
โอ้พอดีแต่ว่าร้านเขาไปปล่อยด้วยกันกับเพชร สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ้านครับสาวน้องคือเก่าครับ
พบกันเสาร์วันอังคารที่9กรกฎาคม 2567เด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้ว่าจะน้องกับพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าเนาะ
แม่น
พิกัดของเราอยู่ที่อบต.สางทอเด้อจ้ะตำบลเขืองในอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะตำบลก็จะเป็นตำบลเขืองในอยู่ว่าจักเนาะว่าเนาะ
บ่หูกันได้ว่ะ
ก็ไม่รู้ว่าตามบางจ้าว่าเหมือนเฮาสิหมานคือหมู่บ้านนี่บ่เนาะ
แม่นครับ
เฮาก็พาพี่น้องเข้าป่าเฮ็ดไข่คือเก่าเด้อจ้ะ
ครับยังบ่ได้จับบนสลิกอยู่ครับ
แม่นจะพาขึ้นภูเนี่ยจักเล็กจักน้อยเนาะเพราะว่าขึ้นทุกมื้อหลายว่าล่างก็สนองกะเมื่อยจ้ะเพราะว่าทางมันลำบากแฮงเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดกะสิห่างๆกะมีแน่ป่าล่างสิเป็นเฮ็ดกอเฮ็ดรวมๆเนาะ
แม่นครับ ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็ยัง เลาะอยู่นำแถวใกล้ๆบ้านก็เนาะพอได้นอนนำลูกนำเต้าเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่นะ
ครับไปกันเลยครับ
ไปจ้า
ไข่จุ่มเนี่ยเขาครับ
โอ้ยขาเพิ่น
ไข่ตรงเครื่อง
อุ้ย
ขึ้นล่าตัดขามันออกเอาแต่ดอก ได้บ่บ่ได้
ฉันก็บ่เอาดอกเพราะว่าคันเพิ่นสิขึ้นล่าแล้วเพิ่นก็สิขึ้นเลยเนาะ
ลามไปเรื่อยเนาะ
ลามไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็มานอนไต่หลายเนาะ
แม่นครับ
ช่วงเช้าก็เลาะหลายจ้ะ เหลืองเด้อจ้ะปกติมันออกเป็นหมู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
โอ้แกงหวานแห้งเด้อจ้ะนี่
ปวดเขียวครับ
ว่านั่นเด็ดหลายเติบเนาะบ่าวเนาะ
ได้อ้อหนึ่งครับ
นี่จ้ะมีแต่ดอกงาม
ทั้งน้ำทั้งตอนกันเด็ดๆเป็นถ้วยเนาะ
ๆนี่ตายเขา
ตายเนาะครับ
มาเต็มตาหล่นตาเมื่อบาทอีกเด้อ
อีกจุ่มนึงครับ
เนาะ
นี่
โอ้ยเฮ็ดทำไมหาเพียงจ้ะ จะไหนเนาะบ่าว สถานการณ์ที่เนี่ยนี่เนาะ พี่น้องก็หลายเนาะ
แม่นครับ
คนไต่ก็หลาย นอนไต่บ่คืนพุ่นว่า
ดอกเดียวครับ
เห็ดเผิ่งขาลายหน่อยเด้อจ้ะนี่ งามเลยพี่ เพิ่งดึงเหเนาะ
นี่ครับ
พี่เพิ่งดึง โอ้ย เห็ดไข่จุ่มงามเลยจ้ะ เฮ้ย
ดอกงามเลยครับ
งามเด้อจ้ะพุ่นน่ะ นี่มันเห็ดไข่เด้อจ้ะเห็ดบาลางกับสนองเด้อจ้ะ พี่น้องเป็นปลาเนาะ
นี่ครับ
ยังงามๆอยู่จ้ะ
ไข่ขาวจุ่มหน่อยครับ
ก็ราคาเพิ่นว่า
หาอยู่
เพิ่งหวายเพิ่งอะไรเนาะ
นี่ครับ
โอ้งามคักพุ่นน่ะ
โอ้พอดีเลยว่าร้านเขาไปก่อยด้วยกันก็เพชร
ไปแล้ว
เพิ่งเฮ็ดตาแหผมว่านลวกไว้เพราะในก่อยครับ
สนองว่าสิแกงใส่หน่อไม้ พี่น้องเขาเคลียร์เห็ดนี่บ่
แม่น
แตกแตงโอ้ยงามคัก
งามแฮง
อุ้ยฐานเนาะ
แม่นครับ
นี่ถ้าน้องจะให้พี่น้องเขาเบิ่งเด้อจ้ะสิมีเห็ดชนิดหนึ่งที่ว่าพี่น้องที่เพิ่นกินแล้วเพิ่นเสียชีวิตเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับเพิ่นเบื่อครับ
หลังเพิ่นสิคล้ายๆกันเนาะจ้ะแต่ว่าขาเพิ่นนี่สีดำแล้วก็แข็งเนาะ
แม่น
เพราะว่าถ้าน้องเบิ่งในข่าวที่เพิ่นว่าเพิ่นเก็บไปคือชนิดนั้นเนาะ เห็ดชนิดนั้นคือกินบ่ได้แต่ว่าลักษณะเพิ่นคล้ายๆกับเห็ดถ่านเนาะ
แบบเดียวกันครับ
อันนี้เห็ดถ่าน
จับเบิ่งใต้ท้องมันก็ฮู้ครับนี่เห็ดถ่านเลือด
เห็ดถ่านเลือดเนาะคันเฮาบายแล้วเพิ่นสิเป็นแดงๆสินะจ้ะเห็นบ่
ครับเห็น
ที่ออกแดงๆนี่คือเห็ดทานเนาะ
ทานเลือดที่ทานใหญ่ครับ
นี่ พี่น้องเฮาก็ต้องมั่นใจเนาะ ในการเข้าป่าเก็บเห็ดคันบ่มั่นใจบ่เคยเก็บก็คือบ่ต้องเอาดีที่สุดเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าคือบ่าวสนุกนี่ หูเห็ดกะหลายชนิดเนาะแล้วก็สิเก็บเอาแต่เห็ดที่เจ้าของเคยกินเนาะ
นี่ครับ
เคยกินเคยเก็บเนาะจ้ะชนิดใดที่บ่เคยก็คือบ่เอาเนาะจ้ะ มื้อแลงสนุกสิแกง
งามแฮงครับ
ใส่หน่อไม้เห็ดเผิ่งดังแหแน่เห็ด ผงข้าลายแน่เห็ดทานแน่สิแกงใส่หน่อไม้สดแซ่บๆเลยจ้ะผมแนะนำคนโคตรนะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
ไหนอยู่ละบ่าว อ่อนแห้ง เก็บเป็นเห็ดรวมเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่าคันสิเอาเห็ด หยังเกาะเห็ดไข่ล้วนคือสิยากเนาะ
แม่นครับ
แล้วพี่น้องเฮาก็บ่นอนใจอยู่บ้านเคือนจะเอาหม้อข้าวมาน้ำมานึ่งกินในป่าเลย
เห็ดไข่ก็ห่างแน่ครับ
แม่นแต่บ่คือเมื่อวานเนาะเมื่อวานผัดหลายแห้งจ้ะ
แม่นครับ เป็นน้ำมือเด้อครับเห็ดไข่นี่
เพราะว่ามือโพมือบ่โพเนาะบ่าวเนาะ
มาเขา แม่น มื้อนี้บ่มีมามื้ออื่นพอหลายครับ เป็นน้ำมือครับ
มื้อนี้หลายมื้ออื่นบ่มีก็มีเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เห็ดขาวดิน โอ้
โอ้ยจุ่ม
ยสวยงามจ้ะ
ใหญ่เลยครับ
ไปเช็คตาบางทีเนาะบ่าวเนาะ
หาเอาหาเอา
ละบ่าวเนี่ย
ไหนเนี่ย
โอ้
โอ้
ย
โอ้
คือแห่งบ่าวล้านเจ้า
นี่ คือหลม
เนี่ย
เนี่ยกระตาบ่
นี่กันดาวจักหล่นแห้งบ่
จะคือ โอ้ยเอฟเฟกต์
เห็นแต่เห็ดบ่เนาะ
ไม่เห็น
เห็ดไข่เห็นบ่
บ่
ให้เราเห็นเห็ดไข่เด้อ
อยู่ไสบัด
ข้างหลัง โอ้โหเนาะ
แม่น
เห็ดไข่นี่คัน พี่น้องเฮาบ่เคลียร์ค่ะก็สิพอได้เก็บเรื่อยๆดอกเนาะเนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเฮาเคลียร์ดอกน้อยๆเพิ่นก็เชื่อเพิ่นโอ้ยตายเบิดล้มแซวจ้ะก็เลยบ่มีเห็ดออกต่อกันทุกมื้อเนาะ
แม่นครับ
นี่เป็นเห็ดหายากๆจ้ะ
ถ้าเราเก็บไปแต่ดอกเพิ่นเห็นนี่ก็จะได้เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปคู่มือครับ
นี่จ้ะ
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นบ่ล่ะครับ
โอ้ตรงนี้ โอ้กระดิ่งดอกใหญ่แห้งโอ้เห็นล่าสามเมา เป็นเขาเนาะ
นี่ครับ
โอ้ย หาหมูเพิ่นแม่บ่าว
หาเบิ่งที่ ลงหมู่มาจังไหน โอ้ยเห็ดไข่ขาว
หัวหาให้เป็นขาวไม่ใช่ขาวบ่บ่าว
โอ้
โอ้ยสิสร้างเหลือจ้ะเนาะ
เพิ่งครึ่งอยู่
พุ่นน่ะโอ้ยปนอิ่มเลยนี่บ่าว
โอ้ดอกงามเลยครับ
พุ่นน่ะจ้ะ พุ่นน่ะ
ขาวดินครับ สองดอก เออ ทองครับ
เห็ดผึ้งหวานเนาะ
แม่นครับ โอ้ขาใหญ่
อุ้ยขาเพิ่น เป็นหมูอยู่เนาะ
แม่นครับ
ดอกน้อยๆกำลังงามเลยจ้ะ ดอกนึง
อีกครั้งอีกดอกนึง เป็นตองครับ ไข่ขาวครับ ดอกหน่อยยังมี
อืม
พี่น้องว่าเคลียร์ก็สิพอได้เก็บเนาะ ดอกน้อยๆจังซี่
เพิ่นมาขอดอกแม่เพิ่นก็เคลียร์ล้มเบิดบ่ได้เกิดบ่ได้หยัง
แม่นครับดอกนี้ ดอกน้อยๆเพิ่นก็ล้มไปนำ เอาไปก็กินบ่ได้ครับ
อุ้ยอุ้ย ไข่ละโงกเนาะ ละโงกขาวเด้อจ้ะนี่ ว่าพี่น้องเคลียร์แบบวุ่นวุ่นวายไปเลย
หมวกขาวจุ้มหนึ่ง
เป็นเหลืองจ้ะ
นางเฝ้าหยังน้อ บุ้ย
ย่างมานี่โอ้ยแบบโดนแห้งจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ยไข่ขาวดอกนี่
บุ้ย มันใหญ่โพดครับพุ่นน่ะบู๊
อุ้ย
นี่ครับ
งามแฮง
ขาเด้อขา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 
ขาอีกแล้วบ่
เออบ่เลิกปานใด
ขามันยาวไปดอกแต่เพิ่นอ้วนซื่อ โอ้
โอ้ยาง
หายากแฮงเด้อจ้ะเฮ็ดมื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ห่างแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ แต่เฮาก็มาได้ตายดอกเนาะ
แม่นครับ
แต่ใช้เวลาแน่จ้ะ โอ้ยจุ๋มมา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 
ไปละ
คุณมาไกลเลย
ไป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  คุณอีกจุ่มนึงครับ โอ้ยโคนเห็ดไข่ขาวบ่นี่
ไม่ใช่ขาวก็ตัวพี่น้องเคลียร์แจกเจเล่นมั้ง
โอ้ย
ว้า
จุ่มบักใหญ่เลย
พี่น้องเพิ่น้
โอ ย
อู้หอมแห้ง หอมห่วยๆเลย
โอ้ยงามแฮงครับ
นี่นั่นฉันออกมาเนี่ยสิ้ติ่งๆวันหนึ่งอู้หมุนภาพสามหมุนตัวนี้
เอา โอ ครับ ครับจะได้พาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ โอ้เห็ดมันนี่เขาก็ห่างแห้งนะครับ มาเมื่อวานเห็นจังพอได้เก็บอยู่ครับมาใส่เวลาบ่โดน วันนี้ย่างจน หลายชั่วโมงแล้วครับ ถ้าน้องพ่อเห็ดนะครับผม มาสิย่างก็ไปหารถนะ มันถือว่าห่างๆแบบคักเลยนะครับ เพราะตอนมันเบิดทุกโซนเลยมื้อนี้ ลบหน้าลบหลังสองรอบสามรอบ เฮ็ดยังไงซะน้อง
เห็ดผึ้งตรองตรองตรอง
โอ้ย
<laughs>
มันต้องจ้องจ้อง
ตองตองตองจ้ะ
เฮ้ยเก็บนี่เดี๋ยวก็พาพี่พาน้องยางเป็นรถแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นดอกงามเลย
งามคือคนเห็นนี่ละ งามคือคนเห็นนี่ละ
มันงามกว่าคนเห็นอยู่บ่
เมื่องามกว่าก็งามไปเมื่อ
ครับนี่ยอดเห็ดที่เราได้ทำมามื้อนี้ครับ
มันนี่เห็ดทำเป็นเห็ดรวมเนาะ
แม่นครับ
ไม่เห็ดไข่เห็ดทาน3ดอกเนาะ
แม่น
อาจจะเป็นเห็ดเผิงหวาน4-5ดอกเนาะจ้ะเป็นเห็ดเผิงหวานก็หลายหลายดอกอยู่เนาะ
แม่นครับ
เผิงหวานเผิงเหลืองแล้วก็เป็นเห็ดละโงก2-3ดอกเนาะ
แม่นครับ
จะเป็นเห็ดเผิงหยังเห็ดเผิงขาลายหน่อยเฮานั่นเรียกว่าเห็ดเผิงแง่เนาะจ้ะ
มันคลาน้อย แล้วก็เป็นเห็ดเผิงตาแหเนาะ
แม่นี่เป็นได้แห่นั่นบ่หลายปานใดเนาะ
แม่นครับ
นี่เฮาก็มานพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะเต็มตาอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเพื่อว่าซะน้องสิได้เต็มตานี่ยังแบบคัก
ใช้เวลาโดนเด้อครับมื้อนี้
แม่นจ้ะพี่น้องเฮาก็หลายนำเนาะกลางคืนพี่น้องเฮาก็ไต่น้ำแน่จ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่า คันพี่น้องเฮาทางไกลสิมาช่วงนี้ว่าซะน้องบ่คันแนะนำให้มาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ายังหายากแฮงจ้ะแต่ว่าแตกต่างกับหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านนี้มาซะน้องย่างแป๊บเดียวเนาะ
ครับประมาณเมื่อวานย่างชั่วโมง
2 ชั่วโมงว่า 2 ชั่วโมงแม่นจ้ะเฮาก็ได้เต็มตาแป๊บเดียวจ้ะถ้ามื้อนี้ใช้เวลาโดนเนาะ
2 ชั่วโมงเนาะ
เฮ็ดนี่แตกต่างจากปีแรกที่เฮาฮู้จักเนาะป่าบ้านสังทองนี่บ้านซะน้องฮู้จักปีแรกเฮ็ดไข่หลายหลายมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
พอตกมาปีที่2ก็ลดลงมาจักหน่อยปีนี้ปีที่3หายากแฮงจ้ะเฮ็ด
เบิด ปีสี่ย่านเบิดอยู่
<laughs> เอาเป็นป่าพื้นราบเนาะพี่น้องเฮาก็เข้าหาได้
แม่นครับ
ง่ายและอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเฮาเคลียร์หลายโพดเนาะเฮ็ดให้เชื้อเฮ็ดให้ดอกน้อยๆเพิ่นตายเชื้อเฮ็ดเพิ่นตายเพิ่นแห้งตายเนาะจ้ะ
แม่น
พี่น้องเฮาอย่าเก็บเฮ็ดโดนๆก็อย่าพยายามเคลียร์เนาะเก็บเฉพาะเห็ดดอกที่เห็นเนาะบ่าวเนาะ
อยู่บ่ได้แล้ว
เพราะว่าคันเคลียร์แล้วเพิ่นก็ดอกน้อยๆเพิ่นก็จะน้องเห็นเพิ่นก็ล้มป่องงองเป็นแงงแล้วเนาะ
แม่นครับ
เชื้อเห็ดขาวๆเพิ่นก็เปิดใบไม้อยู่เพิ่นก็แห้งตายจังซี่นะจ้ะ
ครับ
คันเฮาอยากเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปโดนๆก็อย่าเคลียร์ซะเนาะ <laughs> ซอยกันนะจ้ะเพราะว่าเฮาก็สิได้มีเห็ดกินเห็ดกินไปโดนๆนะบ่าวนะ
ครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าบ่าวราญ Channel ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ่าวราญ Channel ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า